ปั่นจักรยานเที่ยว อี พี สามแล้ว วันนี้ก็ไปเที่ยววัดอีกแล้วครับ วัดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ชื่อวัดเลยเห็นอยู่ตีนเขา เขาเตี้ยๆ เดี๋ยวอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวไปอีกหน่อย เออ นี่น่าจะประมาณสักสิบโมงแล้วมั้ง แดดเริ่มร้อนละ เหนื่อยครับ แต่สนุกดี หาอะไรแปลกๆให้กับชีวิต โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ ครับผม วันนี้เห็นดอกคูณบานเชียว เขาปลูกไว้หน้าบ้านมีหลายต้นเลย มัน เลยบานดูสวยสวย ลมแรงครับวันนี้เย็นดี แดดออกแต่มีลม อย่างนี้ balance กันหน่อย โอเค นี่ ที่ไปปั่นไปไม่ถนัดแล้วครับ มันอยู่ไหล่เขา ไอ้ปั่นไปถ่ายไปไม่ไหว เดี๋ยวจะล้มซะก่อน โอ้ ถึงแล้วครับ ชื่อวัดพัชรบรรพตวราราม อืมครับ เข้าจากถนนใหญ่ก็เข้าทางโรงเรียนหินกองวิทยาคมนะครับ แต่วันนี้มาด้วยจักรยาน แล้วผมจะขึ้นไหวไหมเนี่ย <laughs> เออ ขึ้นเขา เดี๋ยวเข็นจักรยานมันกันไม่รู้ แล้วขาลงจะไหวหรือเปล่า เบรกก็ไม่มี <laughs> เอาสนุกสนุก ครับ เดี๋ยว โอ้ ขึ้นเนินดีมากเลย กำลังหอบอยู่ครับ โอ้ย ใจสั่นเลย โอ้มาแล้วก็ต้องขึ้น โอ้ถ้าไม่ขึ้นมันก็ไม่เห็น สวยไม่สวยเดี๋ยวดูกัน เหนื่อยเรื่องเดี๋ยวพักหายหน้ามืดก่อน คนเป็นโรคหัวใจด้วยก็อย่างเงี้ยแหละ สูบฉีดแรงหน่อย เลือดสูบฉีดแรงหน่อยก็ต้องนั่งพัก ต้นอะไรต้นสะเดาป่ะ ใบร่วงหมดแล้วผัดใบ แต่ดูก็น่าจะสวยแล้วครับเนี่ย เห็นแววหน่อยนู่นนู่น ขอให้สวย คุ้มค่าเหนื่อยนะครับ ขึ้นมาถึงข้างบนจนได้ครับ เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวขึ้นไปอีกทีนึง ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นวิหารนะเขาปิดประตูครับ ตรงนี้เป็นเมน เมน ตรงนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับวิว เดี๋ยวขอเดินเล่นสักแป๊บนึง วิวตำบลห้วยทราย ตรงนี้เมื่อกี้ดูนะหมู่สอง หมู่สองตำบลห้วยทราย อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับผม โอ้ย ขึ้นมาหอบเหนื่อย ขออยู่ให้คุ้มคุ้ม ค่าเหนื่อยก่อน <laughs> เดี๋ยวพาไปดูวิว โอ้ วิวสวยวิวสวย อืม อยู่ตำบลห้วยทรายครับโอ้โห เมื่อกี้เรามาจากหินกอง นู่น เห็นหินกองลิบๆเลย ในกล้องเห็นไหมครับนู่นน่ะ วัดเขาน้อยวัดเขาน้อยหินกอง น่าจะไม่เห็นนะ ลิบตาเลย ตรงนี้ก็ชื่อวัดอะไรลืมชื่อแล้ว ที่มี ที่มี ทรงเจดีย์เหมือนบาทคว่ำมันนะ ตัวตรงนี้เป็นถนนถนนด้านหน้าปากทางเข้าวัด เข้ามาทางโรงเรียนหินกองวิทยาคมนะครับ เจอวัดก่อนแล้วก็เลยไปก็เป็นโรงเรียน ฝั่งนู้นก็เป็นน่าจะเป็นโรงงานเมจิมั้งเออใช่โรงงานนมเมจิ เนี่ยที่เห็นหลังคาขาวๆครับผม มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ วิวเจ้าแม่กวนอิมสวยมาก รอบ สวยงามครับ ถึงจะเก่าถึงจะแก่ ถึงจะเหนื่อย ก็ขึ้นมาคุ้มราคาครับ เจ้าแม่กวนอิม สาธุครับเจ้าแม่ ตรงนี้เป็นลานพระยืนนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางยืนองค์ใหญ่ครับ น่าจะเป็นปางลีลา บริเวณรอบกว้างขวางใช่ครับ มีระฆังล้อมรอบรอบๆตัวองค์พระด้วย ดูวิวทางด้านตะวันออกของวัดนะครับ นู่นแหละครับจะเห็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ สวยงามครับ ดูวิวสุดลูกหูลูกตาก็ชื่นใจแล้วครับ คุ้มค่าเหนื่อย คุ้มค่าเหน็ด สุดยอดของชีวิตแล้ว ข้างหน้านู่นจะเป็นสระบุรีนะครับ อ้า